สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 17 เมษายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ วิเคราะห์ก่อนเกม chelsea ปะทะกับทางคริสตัลพาเลซรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพค่ำคืนวันนี้ โดยศึกฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะอังกฤษ FA คัพจะกลับมาลงเตะกันอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศโดยรอบนี้จะลงเตะกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมซึ่งคู่ที่เราจะมาวิเคราะห์ในค่ำคืนวันนี้เป็นคู่ระหว่าง chelsea ปะทะกับทางคริสตัลพาเลซงานนี้เดิมพันคือนัดชิงชนะเลิศแม้ว่าชื่อชั้นนะฮะจะเป็นรองแต่ในเกมสู้กันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนเกมนี้ทีมใดจะมีโอกาสได้เก็บชัยชนะเพื่อจะตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปเราลองมาดูกันได้เลยในครั้งนี้ เรามาเริ่มที่ความพร้อมทางฝั่งทาง chelsea กันก่อนก็แล้วกัน โดยงานนี้ผลการแข่งขันรอบที่ผ่านมารอบ 3 chelsea ชนะทางเชสเตอร์ฟิลด์ไป 5-1 รอบ 4 chelsea ชนะพรีมัสไป 2-1 รอบ 5 ลูตันทาวน์แพ้ chelsea ไป 2-3 และรอบ 8 ทีมสุดท้ายมิดเดิลสโบแพ้ chelsea ไป 0-2 สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้โทมัสทูเคิลจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนซิเวลกับทางคารามสันโอดอยที่มีอาการบาดเจ็บส่วนในรายของโรเมลูลูกากูกับทางบรอสบัคลีย์ยังต้องรอทดสอบความฟิตขณะที่แกนหลักที่เหลือต่างก็ฟิตสมบูรณ์แบบพร้อมลงสนามทั้งหมดในครั้งนี้เกมนี้สิงห์บลูจะมาในระบบ 3-4-1-2 แนวรับ 3 คนประกอบไปด้วยเทฟโวชารวาเชโกซิวาและก็อันโตนิโอเปรดิเกอร์วิงแบ็ก2ฝั่งจะเป็นริชเจมกับทางมาโกสอารอนโซส่วนมิดฟิลด์คู่กลางจะใช้เอ็นโกรกองเต้ยืนคุมเกมร่วมกับทางจอร์จินโยโดยมีทางเบสันเมาส์คอยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทางจิโมเวนเนอร์กับทางไคส์ฮาวเวิร์ดเป็นตัวจบสกอร์ในครั้งนี้ ส่วนสภาพฝั่งความสภาพความพร้อมทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะฮะงานนี้ปราสาทเปรนแก้วคริสตัลพาเลซนั้นทีมอันดับที่ 13 ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการชนะไป 5 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร 7 นัดติดต่อกันทุกรายการ ล่าสุดพวกเขานั้นก็พลาดท่าบุกไปพ่ายแพ้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ 1-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วขณะที่ผลงานในศึกถ้วยนี้พาเลซนั้นเปิดบ้านถล่มเอาชนะเอเวอร์ตันไปแบบขาดลอย 4-0 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ปาทริก วิเอราจะช่วยใช้งานนาธานเฟอร์กูสันที่ยังมีอาการบาดเจ็บรวมทั้งคอนเนอร์การ์เกอร์ที่ไม่สามารถลงสนามเพื่อทางต้นสังกัดอย่างแท้จริงได้ หลังพาเลซนั้นได้ทำเรื่องขอไปยัง chelsea แต่ก็ถูกปฏิเสธนอกจากนั้นยังต้องรอทดสอบความฟิตของไมเคิลโอลิเซ่ไทริกมิเชลและก็วิลฮิลส่วนแข้งตัวหลักรายอื่นๆนั้นยังคงฟิตสมบูรณ์แบบพร้อมลงสนามคาดกันว่าปราสาทเปรนแก้วจะมาในระบบ 4-3-3 แผงหลัง 4 คนประกอบไปด้วยนาธาเนียล ไคส์ โจอาคิม แอนเดอร์เซน มาสเกอร์อี และก็ชูเอลวาชส่วนแดนกลางจะใช้เจมส์ แม็กอาเธอร์ ชีกู คูยาเต้ และก็เชฟฟรีย์ยูฟยืนคุมเกมโดยมีจอแดนอายิว ชองฟิลิป มาเตต้า และก็วิลฟริด ซาฮาคอยสร้างสรรค์เกมรุกในครั้งนี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นั้นทางฝั่งทางเชลซีนั้นก็จะมีเอดูอาร์เมนดี้เทโปชาโรบาจิเอโกเซวาอันโตนิโอเปรติเกอร์ริชเจมเอ็นโกรกองเต้จอร์จินโยมาร์กอสอารอนโซเมสันเมาส์ติโมแวนเนอร์และก็ไคส์ฮาเวิร์ด ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นก็จะมีแจ็คบัตแลนนาธาเนียลไคชโจอาคิมแอนเดอร์สันมาร์คเคฮีโจเอลวอชเจมส์แม็กอาเธอร์ชีกูคูยาเต้เจฟฟรีย์ชยุฟ จอร์แดนอายิว ชองฟิลิปมาเตต้าสุดท้ายก็คือวิลฟริดซาฮา ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนั้นงานนี้ทางฝั่งทางเชลซีนะฮะก็จะมีวันที่ 19 เดือน 3 2022 ชนะมิดเดิลสโบไป 2-0 วันที่ 9 เดือน 4 2022 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-4 วันที่ 6 เดือน 4 2022 แพ้เรอัล มาดริด 1-3 วันที่ 9 เดือน 4 2022 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 6-0 และวันที่ 12 เดือน 4 2022 ชนะเรอัล มาดริด 3-1 ส่วนทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นก็จะมีวันที่ 5 เดือน 3 2022 ชนะวูฟแฮมป์ตัน 2-0 วันที่ 14 เดือน 3 2022 เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-0 วันที่ 20 เดือน 3 2022 ชนะเอเวอร์ตัน 4-0 วันที่ 4 เดือน 4 2022 ชนะอาร์เซนอล 3-0 และวันที่ 10 เดือน 4 2022 แพ้เลสเตอร์ซิตี้ 1-2 โดยการนี้ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่มีตั๋วนัดชิงชนะเลิศเป็นเดิมพันฝั่งของสิงห์ครามเชลซีแม้ว่าจะกลับมาคว้าชัยได้2นัดติดต่อกันแต่พวกเขากลับต้องกระเด็นตกรอบ8ทีมสุดท้ายหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนทางปราสาทเรือนแก้วสามารถทำผลงานในช่วงที่ผ่านมาได้อย่างน่าประทับใจแม้จะเพิ่งสะดุดพ่ายมาในเกมล่าสุดก็ตามทีโดยเกมนี้แน่นอนว่าหากเปรียบเทียบศักยภาพของขุมกำลังแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วคงเป็นเชลซีที่เหนือกว่าพอสมควรทว่าการที่พวกเขาเพิ่งจะเดินทางไปทำศึกหนักที่สเปนมาถึง110นาทีเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ก็อาจจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ส่งผลต่อสภาพร่างกายและความฟิตของนักเตะไม่มากไม่น้อยอีกทั้งยังเชื่อมาว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีหนนี้พาเลซนั้นจะต้องมาสู้แบบขาดใจอย่างแน่นอนเพราะมาถึงจุดนี้ได้คงต้องบอกว่าพวกเขาไม่ได้มีอะไรจะเสียและไม่ต้องกังวลอะไรแล้วคาดการณ์กันว่าเกมนี้คงจะไม่ใช่งานง่ายของทางสิงห์บลูอย่างแน่นอนยิ่งหากว่าพวกเขาไม่สามารถทำประตูนี้ขึ้นนำได้จนเวลาเหลือน้อยลงไปสภาพร่างกายของนักเตะปราสาทเรือนแก้วที่สุดแล้วจะสมบูรณ์แบบกว่าก็จะยิ่งช่วยให้พาเลซนั้นได้เปรียบกว่าในช่วงท้ายทำให้มองว่ามีความเป็นไปได้ไม่ใช่น้อยที่เกมนี้จะสนุกสูสีและอาจจะต้องยืดเยื้อไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วก็ยังคงเชื่อมาว่าโอกาสที่ทางเชลซีจะได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทาง Liverpool ในศึกฟุตบอลถ้วยในอีกหนึ่งรายการก็ยังมีมากกว่าอยู่ดีในครั้งนี้ ทูเคิลกระตุ้นลูกากูควรดูแวนเนอร์เป็นแบบอย่างในครั้งนี้ โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือ chelsea ออกโรงแนะนำให้ทางโรเมลูลูกากูหัวหอกจอมฝืดให้ดูติโมแวนเนอร์ดาวยิงเพื่อนร่วมทีมเป็นแรงบันดาลใจเพื่อจะพัฒนาตนเองให้เข้ากับระบบสิงห์บลู โดยก่อนเกมรอบตัดเชือก FA คัพที่ chelsea จะทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับทางคริสตัลพาเลซศึกในวันอาทิตย์นี้โทมัสทูเคิลนายใหญ่แห่งชินสแตมฟอร์ดบริดจ์กระตุ้นให้โรเมลูลูกากูนำติโมแวนเนอร์เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง โดยดาวยิงทีมชาติเบลเยียมไม่ได้ถูกเลือกเป็น choice แรกในทีมสิงห์บลูถึงแม้เจ้าตัวจะถูกซื้อจากทางอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวมหาศาลแต่กลับไม่สามารถทำผลงานที่ดีได้จนถูกตัดชื่อออกจากทีมรวมถึงมักจะมีประเด็นให้สัมภาษณ์โจมตีระบบการเล่นของทูเคิลอย่างไรก็ดีลูกากูนั้นไม่ใช่แค่กองหน้าคนเดียวของ chelsea ที่เจอปัญหาปืนฝืดในรายของจิโมเวนเนอร์ก็ประสบเจอกับเรื่องนี้มาโดยตลอดนะนับตั้งแต่ย้ายจากทางแอร์เบไลป์ซิกจึงนั้นก็ตามทีนักรุกทีมชาติเยอรมนีก็อดทนรอโอกาสและก้มหน้าก้มตาทำงานหนักเพื่อที่จะได้ลงสนามในครั้งนี้อีกครั้ง ส่วนสิ่งที่ทางติโมแวนเนอร์ทำก็คือสิ่งที่ทางลูกากูจำเป็นต้องทำให้ได้การอดทนอดรอทำงานหนักและก็ทีมต้องมาก่อนเขาต้องพร้อมที่จะช่วยทีมเพราะการเป็นกองหน้าคุณสามารถช่วยทีมได้ในภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น สิงห์พร้อมปล่อยลูกากูมีอินเตอร์มิลานและก็เปแอสเชเตรียมจัดเซ้งหล่อนะ โดยกันที่ chelsea พร้อมจะปล่อยตัวโรเมลูลูกากูนะฮะออกจากทีมในช่วงหน้าร้อนนี้มีอินเตอร์มิลานกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจ ซึ่งกองหน้าไวส์เปรนี้ย้ายกลับไปร่วมงานกับทางสิงห์ต้นคราม chelsea ซึ่งทุ่มเงินมหาศาลไปถึง 97.5 ล้านปอนด์ดึงตัวมาจากทางทีมงูใหญ่เมื่อหน้าร้อนปีที่ผ่านมาแต่นักเตะกลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังสอยตาข่ายในเวทีพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่ 5 ประตูเท่านั้นนอกจากนี้หัวหอกชาวเบลเยียมยังมีเรื่องราวที่เป็นประเด็นสำคัญหลังจากระบุว่าพร้อมกับอินเตอร์มิลานสร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนร่วมทีมและก็แฟนบอลซึ่งหลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากทางโทมัสทูเคิลเสียใจสักเท่าไหร่นักซึ่งล่าสุดทางแจ็คการ์เกอร์กับทางเกรมแบรีสองนักข่าวทางต่างประเทศนะฮะเผยว่ายอดทีมลอนดอนก็พร้อมจะปล่อยลูกากูออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ซึ่งได้รับความสนใจจากทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานและก็เปแอสเช โดยทางเนรัสซูลี่เนี่ยหวังจะดึงหอกทีมชาติเบลเยียมรายนี้กลับไปร่วมงานในซานซิโร่กันอีกครั้งหลังจากนักเตะเป็นกำลังสำคัญพาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครั้งนั้นก็ตามทีเปแอสเชก็พร้อมสู้ราคาและก็หวังได้ตัวลูกากูไปเสริมแกร่งในแนวรุกแต่ปัญหาสำคัญคือเรื่องของสัญญาส่วนตัวที่ทางทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสอาจจะจ่ายไม่ไหวตามที่นักเตะรายนี้รักกับทาง chelsea ก็เป็นได้ในเวลานี้และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันทุกท่านติดตามกันต่อไป